ณ ขณะนี้ต้องบอกว่าต้องจับตาดูในวันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะไปจับมือกับพรรคไหนบ้าง ดูกันนะครับ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยเขาบอกออกมาอย่างชัดเจนเลยว่า ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลใจหากพรรคก้าวไกลจะไปสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแปลว่าอะไรแปลว่าการจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เสียงทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงครับนั่นคือถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่ต้องการง้อเสียงของสสในฝั่งฝั่งของพรรคก้าวไกลมีเสียงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเสียงเนี่ย นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าสูตรนะครับการไปรวมขั้วรัฐบาลใหม่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องมีพรรคการเมืองที่มีขั้วสานสัมพันธ์อันดีกับสว แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าคุณไม่ต้องการเสียงสสของฝากฝั่งของพรรคก้าวไกลเพื่อดับสวิตช์สวเนี่ยคุณก็ต้องกลับไปง้อสวนึกออกไหมฮะ โดยที่ พอไปย้อนดูนะครับ ว่าพรรคการเมืองไหนที่พอที่จะมีเสียงสนับสนุนจากสวบ้างภูมิใจไทยเนี่ยถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะไม่ใช่โจทย์นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แต่งตั้งสวมารอบนี้ ก็น่าจะพูดคุยกันได้นั่นก็คือ พรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติต้องจับตาดูให้ดีครับถึง movement ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐจะมาอยู่ในสมการการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ แต่ถ้าไม่มาหัวไม่มา ตัวมาไหม มีข่าวออกมานะครับว่าอย่างก๊วนของคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ย หรือสสบางคนในฝากฝั่งของประชาธิปัตย์เนี่ยจะย้ายข้ามขั้วกลับมาก็ต้องมาดูครับว่าสูตรสมการนี้จะเป็นอย่างไรบ้างพรุ่งนี้บ่ายสามโมงได้เห็นหน้าตาของพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อไทยแน่นอนครับก่อนที่จะโหวตวันที่สี่แน่นอนครับเรารู้แล้วว่าตกลงเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาจะไปจับกับใครบ้าง